สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit Channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำอาหารเจอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวเกรียบเห็ดรวมค่ะการใช้ก็มีแป้งมัน สี่ร้อยแปดสิบ กรัม เห็ดออริจิประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม พริกไทยนะคะ เกลือ หนึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาล เราจะต้องนำเห็ดไปล้างแล้วมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะเพื่อนนะเห็ดได้ประมาณร้อยกรัมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราล้างแล้วก็มาหั่น ล้างแล้วหั่นบางๆเลยนะเพื่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามานวด บางคนไปปั่นไม่ต้องปั่นแล้วค่ะ เพราะเรานวดเข้ากับแป้งนะคะ แล้วเวลาหั่นก็ชิ้นเล็กเอง หั่นจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะ เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มค่ะ แต่เห็ดนี้ต้มไงก็ไม่เปื่อยแล้วค่ะนะคะ เพียงแต่เนื้อเขาจะยุบลงไปเท่านั้น ในระหว่างที่เราเราก็จะเตรียมแป้งเลยค่ะ เตรียมแป้งนะคะ เราใช้แป้งหนึ่งถุงนะคะ ไม่ถึงครึ่งกิโลนะคะ แค่ สี่ร้อยแปดสิบ กรัม น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนครึ่งนะคะ หรือใครเอาสองช้อนก็ได้ถ้าชอบหวาน แต่นี่เราใส่ช้อนครึ่งนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ พริกไทยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้เลยค่ะเพื่อนนะคะ เพราะว่าพริกไทยนี่ไม่ไม่ฉุนค่ะ เราได้แบบนี้แล้วเราก็คนให้เขาทั่วๆกัน เดี๋ยวพอเอาเห็ดมาใส่แล้วเราจะจะนวดง่ายครับ อันนี้เราทำเป็นเจนะคะ ผู้ใหญ่ทาน แต่ไม่ใส่กระเทียมนะเพื่อนนะ เห็ดเราต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเอาเนื้อใส่ก่อนนะคะ เอาเนื้อใส่ก่อน พอใส่ลงไปแล้วแป้งต้องสุกเลยนะคะในขณะที่ยังร้อนนะเพื่อนนะ ทัพพีเหมือนเดิมเลยค่ะ หลังๆนี้เราจะให้เพื่อนใช้น้ำร้อนนะคะ ในการนวดแป้ง เพราะว่าเขาจะสุกง่ายค่ะ ถ้าใช้น้ำเย็นหรือใช้ชิ้นของผลไม้จะสุกยาก เพราะมันมีน้ำตาล แห้งแบบนี้ค่ะ น้ำร้อนใส่ได้นะเพื่อน เราเคยทำเห็ดหอมให้เพื่อนดูแล้วนะคะ แต่เห็ดหอมนั้นใส่กระเทียมค่ะ แต่อันนี้เราไม่ใส่กระเทียมเพื่อนคนไปเรื่อยจนกว่าเขาจะอุ่นที่สามารถเอามือลงได้ เย็นมือใช้ได้แล้วนะคะ อุ่นแล้วค่ะนะคะ เราก็จะนวดเลย ใช้มือนวดนะ นวดแล้วเขาเข้ากันนะคะ เหมือนกับทุกสูตรนะ นวดด้วยน้ำร้อนเนี่ยเขาจะนวดง่ายนะคะ นี่เราถือว่าแห้งอยู่นะคะ น้ำเติมได้ค่ะ น้ำร้อนนะคะ นวดต่อจนเข้ากันดีนะ นวดเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะเพื่อนนะเรานวดได้เข้ากันแบบนี้แล้วนะ ปั้นเป็นแท่งเล็กๆเท่าๆกันนะคะ เราจะมาปั้นในแท่งที่เท่าๆกัน สามแท่งสี่แท่งก็แบ่งให้เท่าๆกัน เพราะว่าเวลาออกมาแล้วเนี่ย จะได้นึ่งง่าย ไม่ต้องถึงขนาดเอาแต่ชั่งมาชั่งนะเพื่อน เอาแค่กะดูนะคะ ดูได้สายตาใช้ได้เลย เราจะทำเล็กๆค่ะ เพราะว่าใหญ่ก็ทำได้ แต่ว่าเวลาทอดเนี่ย ชิ้นเขามันใหญ่เกิน สำหรับกระทะเรานะคะ กระทะเรามันเล็ก วางแบบนี้เลยเพื่อน นะคะ วางแล้วก็ไล่ยาวๆนะคะ เอาแลบลงแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนดูนะคะ ให้เขาเท่าๆกันแบบนี้นะคะ หมุนเลยค่ะเพื่อน นะคะ หมุน แล้วเขาจะเท่ากันเองค่ะ เดี๋ยวทำจนเสร็จนะคะ แล้วเราจะไปนึ่งกันเลยนะคะ เราจะมาใส่ลังถึงนึ่งเลยนะคะ แล้ววางห่างๆกันนิดนึงนะคะ เวลาเรานึ่งไปเนี่ย เขาจะขยายตัว วางห่างๆนะเพื่อนนะ ข้าวเกรียบเห็ดรวมนะคะ ที่เราผ่านการนึ่งสุกแล้วนะคะ เขาจะนิ่มแบบนี้เลยค่ะ นึ่งสุกแล้วและเย็นแล้วด้วยค่ะ เราอย่าเข้าตู้เย็นนะคะ ไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวพอแช่เสร็จแล้วเขาจะไม่นิ่มแบบนี้นะคะ นึ่งอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบ นาทีให้เขาสุกดีๆนะคะ ข้าวเกรียบเห็ดรวมของเราเจ สูตรนี้เป็นเจนะคะ ไม่ใส่กระเทียมแต่ใส่พริกไทยนะคะ เราก็จะมาหั่นตากเลยนะเพื่อนนะอุปกรณ์ในครัวเลยค่ะ ใช้อุปกรณ์ในครัวเพราะว่าเพื่อนๆนะคะ หลายท่านก็อยากจะทำลองดูนะคะ ถ้าพอเราจะทำเป็นอาชีพเราค่อยๆว่ากัน หั่นบางๆนะเพื่อนนะ ไม่ต้องหนาค่ะ เพราะว่าถ้าหนาแล้วทอดอาจจะอมน้ำมัน เราหั่นได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตากกันเลยนะคะเพื่อน ตากประมาณสองแดดนะคะ แห้งทอดได้ค่ะข้าวเกรียบเห็ดรวมตากพร้อมทอดแล้วค่ะเพื่อนนะคะ ตากพร้อมทอดแล้วเราไปทอดกันเลยนะคะ เราจะต้องใช้น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันปาล์มธรรมดาค่ะเพื่อน เราใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ วอร์มน้ำมันให้เขาร้อนๆ แล้วก็ทดสอบ ดูนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราเทสดูนะคะ สักชิ้นหนึ่งนะคะ เริ่มร้อนแบบนี้เพื่อนนำเอาใส่ได้เลย ใส่แล้วคนนะเพื่อนนะ ให้ความร้อนของเขากระจายทั่วๆแบบนี้นะคะ เพื่อนทอดเท่าที่ต้องการทานพอนะคะ แต่ถ้าทอดขายก็ทอดเยอะๆเลยนะคะ อันนี้เราจะทอดแค่ สาธิตให้เพื่อนดู นะคะ ข้าวเกรียบเห็ดรวมของเรานะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ทอดออกมากรอบอร่อยมากค่ะเพื่อน สูตรนี้เป็นสูตรเจนะคะ เป็นสูตรเจค่ะ ใครทานเจทานได้เลย หรือใครจะทำขายในช่วงเทศกาลเจก็ได้ค่ะ นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะพบกับการแปรรูปอาหารประเภทต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ